สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ พบกันเหมือนเก่าเนาะครับมื้อนี้บ่าวไทญ้อกับพามาเลาะป่าเลาะภูครับ ภูแถวบ้านครับพี่น้อง ว่าเห็ดสิออกบ่ครับเอาไปลุ้นนำกันเนาะครับ ผมมื้อนี้ นี่ครับเห็ดขาวดิน พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงขมออกใหม่อีกแล้วครับ นี่สอมขาก่อน สอมขาก่อนบ่าวไทญ้อสิพาไปเก็บเห็ดเผิงขมครับ อืมเห็ดเผิงขม ออกในป่าไผ่ครับ สีดอกไงนี่ครับ ดอกไงครับ อืมสอมขาก่อน มื้อนี้สิพาไปเก็บเห็ดเผิงขมครับพี่น้อง อันนี้เห็ดนาแลครับเห็ดนาแลออกออกออกยังบ่หลาย มีแต่เห็ดเผิงขม ออกหลายอยู่เอาเห็ดเผิงขมก่อนครับ แต่ว่า มีแต่งามๆครับพี่น้อง อืมอืมเปาะเดียวนึงครับ เอามื้อนี้ พาไปเก็บเห็ดเผิงขมเห็นแล้วครับหมู่ใหญ่ครับพี่น้อง ฝนก็สิตกเห็ดละโงกเห็ดหยังยังบ่ออกครับ ไปเอาไปไปเห็นไปเอาหมูใหญ่ครับพี่น้องไป เก็บเห็ดเผิงขมครับ พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงขมงามๆครับ เนาะ ปุ่นเนาะปุ่นเนาะ อ๋อพี่น้องแม่นเบิดแม่นเบิด โอ้จุ่มก็ใหญ่พอ พอ โอ้พี่พี่น้อง เอาเก็บเอาก่อนครับ อืมเอาเนี่ยอืม
ดอกน้อยมันบ่เอาเด้อ
อืม อ๋อพี่น้องครับพี่ โอ้กำลังออกใหม่ออกเก่าครับ เอาแต่อันนั้นไหนโอ้ขานี่ อืม น้อยๆนี่บ่เอาเนาะมืออื่นพอกันครับน้อยๆนี่ พี่พี่พี่มาเอาพี่ อืมหมูนี่ครับผม ลอง ดึงออกมาเลย ดึงออกมาเลย นั่นละตัดตั้งแต่ละ เอาทั้งหลังครับพี่น้อง เอาใส่ตาก่อนครับใส่ตาก่อนถือตามา อืมพี่พี่ เอาทางนี้เก็บเห็ดเผิงขมกันครับ ยามมันมีเอาไว้กินยามเกี่ยวเข่าวเกี่ยวหยังแกงกิน แซ่บคือหยังนี่ครับ อืม นี่ครับพี่น้องโอ้โคนใหญ่ครับ
ดอกน้อยขึ้นน้ำซ้ำ
อืมใหญ่คัก โอ้ยนี่ อืมตัดออกหลายๆเฮาเอาไว้มันเกิดเป็นเชื้อปีหน้าครับ ยังบ่เบิดได้พี่น้องยังบ่เบิดได้ อืมนี่
อืม
โอ้ อุดมสมบูรณ์แห่งทางนี้
ดอกน้อย
นี่แหละครับเห็ดตัวนี้เอาไว้กินได้ดน เอาใส่ตาก่อนบ่เนี่ย ช่องกระตาครับ พี่พี่น้อง ยังตะมุตะมิอยู่ครับพุ่นของในแมนบัดพุ่น โอ้ โอ้ย โอ้น้ำน้ำน้ำ
ก็ไหวโอ้ย
ก็ไหวโอ้ยถ้ามันใหญ่นี่ คักขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวหลายแต้มอยู่ครับ นี่ พอดอกเอาเพาะไอ้แปะงามๆครับ โอ้ย ตัดขาตีนเลยพี่น้องพี่ ตัดเอาแบบคักๆเลยครับ เอาง่ายครับ ไปพี่น้อง โอ้แมนเบิดแมนเบิด เออ ปลานี่แมนเบิดเลย อืม โอ้ กำลังออกใหม่ อืมเป็นหมูเลยบาดนี้ เห็นบ่
เห็นอยู่
อืม เพื่อความเร็วครับ อืมเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย เอาพี่น้อง อืม เป็นหมูเลยครับพี่น้อง งามๆครับตุ่มๆงามๆ พี่พี่น้องโอ้พี่ โอ้พี่ พี่พี่น้องโอ้ หมูหนึ่งหมูหนึ่งหมูใหญ่ครับ หมูก็พอได้เห็น ครับโอ้ยไปรุ่นน้ำกันอีกครับ อืมพี่น้องรุดน้ำก็มี ตัดหลายๆเลยครับ บ่ต้องเสียดายครับ พี่พี่น้อง เอาลุ้นนำกันครับผม เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งขมยูคาครับ พุ่น พี่พี่น้องแม่นเบิดแม่นเบิดครับ พุ่นข้างในครับ อ๋อเก็บก่อนครับพี่น้อง มาหมานเลยเฮามื้อนี้ เห็ดดินเห็ดอันนั้นยังยังทันออกทั้งนี้ อืมพี่พี่น้อง เอาเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ พี่พี่น้อง โอ้ย ข้างในครับยายตอกกำลังเปิดครับ อืมดอกนี่ โอ้ยพุ่น อืมมีแต่ขาใหญ่ๆงามๆครับ โอ้ตัวออกก็มี ดอกน้อยดอกใหญ่ ปูตัวนั้นเอากองไว้ก่อนครับ อืม โอ้ยพี่น้องพี่ เป็นหมู่เลยครับ เห็ดเผิ่งขมอยู่ข้างออกป่าไผ่ครับ อันนี้เอาบ่ได้ อืม เอาลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ยายตอกเกือบเหยียบครับ <coughs> ออกจน จนใหญ่ไปแล้ว อืมงามอยู่ โอ้ย มาพอตอนนุ่มๆหน่อยคักคักคือหยังนี่ นี่ครับพี่น้อง ก็สรุปผลงานซ้ำนี่ครับ รอบแรกครับนี่ รอเบิ่งรอบสองครับพี่น้อง